จะมาขอสัญชาติไทยเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง สัญชาติไทยเนี่ยขอได้หรอ ขอกันง่ายๆอย่างนี้หรอ สบายดีทุกคน ทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกผู้ทุกคนเด้อ ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องรัตน์สายกินคือเก่าพี่น้อง อยู่ที่อุบลราชธานีพี่น้อง ก็มีหลายคนถามเนาะ เอ้าเป็นหยังน้องรัตน์คือย้ายไปอิหยังซี้นะทุกคน น้องรัตน์ก็ถ่ายคลิปเมื่อวานนี้ทุกคน อ่ะก่อนที่เขาไปรับชมทุกคน ฝากคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องรัตน์เด้อทุกคน ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ คือเก่านี่แหละทุกคน อ่ะ มาเข้าประเด็นเฮาเลยเนาะทุกคน ก็คือน้องที่น้องรัตน์ได้ย้ายมาอุบลนี่ก็คือ อยากมาหางานใกล้ๆบ้าน ไปมามันจะสะดวกสินะทุกคนแล้วก็อันหลักๆก็คือ อ่า มาอยู่กับพี่กิ๊ก เพราะว่าอันในคลิปพี่ตามนั้นหลายคนอาจสิเคยเห็นเนาะ เพราะว่าพี่ตามนั้นได้ซื้อรถตู้มา แล้วก็สิได้ไป ไปแล่นไปวิ่งรถนี่ล่ะทุกคน ก็เลยโทร โทรหาน้องว่า อันมาอยู่นำเอื้อยบ่ เอื้อยอยู่ผู้เดียวนี่มาอยู่เป็นหมู่แหน่เนาะ พี่กิ๊กก็อยู่ผู้เดียวนะคะ ก็เออ ก็เลยว่าไปอยู่นำเอื้อย เพราะเป็นหมู่เอื้อย แล้วก็มันก็ใกล้บ้านแหน่นะทุกคน แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อที่เป็นห่วงเนาะ เป็นห่วงแม่ไก่อยู่ทางบ้านทุกคน อันน้องรัตน์ทำไมไม่เอาอันยายหรือแม่ไก่ที่บ้านมาทำงานด้วยว่าซั่นทุกคน น้องรัตน์ก็อยากเอามานำอยู่ทุกคน แต่ว่าอันเวียกงานมันบ่ทันคงตัวเนาะ บ่แม่นว่าสิมาได้ก็สิได้งานโลดซี้นะเนาะทุกคน เราก็ต้องหางานแบบที่มันพอเราเฮ็ดได้นำซี้นะ คันมันหนักเกินไปเราก็ ก็ร่างกายมันก็บ่ บ่อำนวยความสะดวกในการเฮ็ดเวียกซี้นะทุกคนค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ไว้บัดพู้นละโอกาสมีโอกาสดีๆแล้วก็จั่งสิเอาแม่ไก่มาเนาะ เพราะว่าแม่ไก่ก็อยากมาหางานอยู่ อยู่ฝั่งไทยอยู่ แม่ไก่ก็ถามว่าน้องรัตน์แม่ไปด้วยหน่อยว่าซั่น เอาแม่ไปด้วยหน่อย น้องรัตน์ก็เออ คิดก่อนแล้วก็เบิ่งสถานการณ์ก่อนเนาะ เพราะว่าเราสองแม่ลูกนี่ก็บ่เคยไปสิไดไกลซี้นะทุกคน จั่งว่าก็บ่ทันฟ้าวเอาแม่ไก่มาเนาะ เออ ก็ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือทุกคน ก็มีหลายๆคน ถามเข้ามา ก็บ่แม่นว่าหลายๆคนถามดอกก็คือน้องรัฐนั่นได้ถ่ายคลิปคลิปหนึ่งไปเนาะคลิปที่ว่าไปโรงบาลนั่นนะทุกคนก็มีคลิปดราม่าหลายอย่างแหน่เนาะน้องรัฐก็ ถ้าเว้าผิดหรือว่าเฮ็ดอิหยังผิดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะทุกคนด้วยความที่บ่รู้ รู้ความบ่ถึงการณ์ซี้นะทุกคน ก็คือเนาะน้องรัฐได้ ก็อยากเว้าไปแหน่น่ะเนาะว่าอันอยากได้สัญชาติไทยอยากเป็นคนไทยซี้เนาะทุกคน ที่เราได้ถ่ายคลิปไปในมื้อนั้นเนาะยอดวิวตอนนี้ก็ฮอด เจ็ดหมื่น แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี หรือว่าขอบคุณคนเขาชมเด้อ ยอดวิวหลายแรงทุกคนบ่คิดว่าสิยอดวิวหลายปานนั้นเนาะ ก็มี <coughs> น้องรัฐว่าอยากอ่าอยากเป็นสัญชาติไทยอิหยังนี่นะ ก็มีอันหลายคนเนาะคอมเมนต์คอมเมนต์ว่า อ่าไม่ยากเลยน้องรัฐอยากได้สัญชาติไทยอ่ะ มาหาพี่นี่ว่าซั่น โอ้ยคันมันง่ายปานนั้นก็สิไปแล้วเนาะ เออ แล้วก็อันถ้าอยากได้สัญชาติไทยต้อง ต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นนะ มันมีแบบสองแบบหรือว่า ถ้าง่ายๆเลยก็หาสามีไทย เพิ่นว่าเนาะอันนี้ก็บ่รู้คือกันเนาะว่ามันสิได้แท้หรือบ่ได้แท้เนาะเพราะว่ามื้อนั้นทุกคนน้องรัฐสิเว้าสู่ฟัง มื้อนั้นก็คือ อัน น้องรัฐนั่นได้ไปถามไปถามอันกรมแรงงานนี่แหละทุกคนเพราะว่าอัน สิมาเฮ็ดอิหยังล่ะ บัตร เอ็ม โอ ยู หรือว่าบัตรแรงงานทุกคนไปถามเนาะแล้วก็ได้ยิน ได้เห็นเนาะคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งก็คือสามีเป็นคนไทยแต่ก็ภรรยานั่นเป็นคนเขมรทุกคน ได้เข้าไปในกรมแรงงานนั่นเนาะ แล้วก็ อันพนักงานเลาก็ถามว่า อ่าสวัสดีค่ะคุณจะมาทำธุระการเรื่องอะไรคะธุระการบ่เขาเอิ้นมาทำ ทำอะไรคะอิหยังประมาณนี้ล่ะทุกคนน้องรัฐก็จื่อแหน่บ่จื่อแหน่เนาะ แล้วก็ อ้ายสองผัวเมียนั่นเลาว่า อ่าพอดีว่า ผมกับภรรยาเนี่ยได้จดทะเบียนสมรสว่าซั่น จะมาขอสัญชาติไทย บัดเนี้ย อันพนักงานหรือว่าเจ้าหน้าที่นั่นเลาก็ว่าอ่าคุณต้องเข้าไปอันที่อิหยังเกาะ น้องรัฐก็จำบ่ได้เดะ ที่แบบว่าที่จดทะเบียนที่อันนั้นแหละเขาจะ อ่าอิหยังเขาจะให้คำปรึกษาแต่ว่าที่นั่นเขาอ้ายสองคนแต่ว่า เลาเว้าว่าอันที่นั่นแนะนำมาให้ที่นี่ว่าซั้น แล้วก็ จะมาขอแบบว่าเราสองคนได้จดทะเบียนสมรสกันแล้ว จะมาขอสัญชาติไทยเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง อันเจ้าหน้าที่นั่นก็เลยว่า อ่าสัญชาติไทยเนี่ยขอได้เหรอขอกันง่ายๆอย่างนี้เหรอเลาว่าซี้นะ อัน มันมันขอกันบ่ได้เดะล่ะเลาเว้าว่า มันสิอยู่หลายปีก็อยู่บ่ได้เป็นสัญชาติไทยยากบ่เคยเห็นแบบว่า อั่น ชาติอื่นมาขอเป็นสัญชาติไทยซี้นะบ่เคยเห็นเลาว่าซี้นะ แล้วก็เลาเว้าว่า อั่น คุณน่ะมาอยู่ที่นี่ได้ด้วยสถานะสามีภรรยาจดทะเบียนสมรสแม่นบ่เลาว่า คุณอยู่อย่างนั้นในฐานะนั้นได้แต่ก็มี อ่าสิทธิ์เสมอภาคคนไทยเลาว่าซี้นะแล้วก็ได้ยินอ้ายอิหยัง อ้ายหลายหลายคนก็บอกนั่นแหละว่ามาจดทะเบียนสมรสได้ <coughs> เจ้าเจ้าได้เป็นแค่ อิหยังล่ะ ฐานะสามีภรรยาเนาะสถานะแม่แม่ของลูก แล้วก็คันคันคนสิไล่ก็คือลูกของเจ้าว่าซั้นสาได้มาคลอดอยู่ฝั่งไทยแล้วเขาก็สิ อั่นให้เลือกเนาะให้อยู่สัญชาติไทยสัญชาติลาวนี่ล่ะแต่ว่าถ้าครบรอบยี่สิบปีจั่งให้เจ้าเลือกได้สัญชาติเดียวเนาะก็คือเจ้าสิเลือกเอาไทยบ่คันเจ้าเลือกเอาไทยก็เอาไทยเนาะถ้าเจ้าเลือกสัญชาติลาวเจ้าก็ได้เป็นคนลาวซี้นะ อันนี้ก็คือได้ยินหลายหลายที่บอกแต่ว่าบ่รู้ว่ามันแม่นแท้หรือบ่เนาะทุกคนอันนี้ก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อผู้ใดรู้เนาะ แล้วก็อั่นเอื้อยสองคนอันนั้นนะว่า อั่น เคยเคยมีแบบว่าคนมาขอสัญชาติไทย สัญชาติไทยได้เลาว่าซี้นะ เราก็บ่รู้ว่าเขาได้แท้หรือบ่ก็มีอ้ายเอื้อยหลายคนบอกว่า อั่นสัญชาติไทยนี่มันบ่ได้กันง่ายง่ายมันมันได้แค่แบบว่าสายเลือด สายเลือดก็คือลูก ลูกของ ของฝั่งไทยซี้เนาะแล้วก็ของต่างประเทศจั่งว่าให้เลือกเนาะ อันนี้น้องรัฐก็ รู้แหน่บ่รู้แหน่เนาะก็ได้ยินเขาเจ้าว่าคือกันแล้วก็เบิ่งในคลิปแหน่เนาะ แล้วก็มันสิมีแบบว่า อ่าจะมี คนหยังสวมรอยสวมรอยนี่ก็คือ ก็น้องรัฐก็ได้เห็นในข่าวอยู่เนาะตัวนี้เนาะในข่าวโทรทัศน์ช่วงนั้นเนาะ ว่าอั่น ตำรวจได้จับแบบว่า ข่าวที่แบบว่า อ่ามีคนตายแล้วก็ไม่แจ้งชื่อซี้นะไม่แจ้งชื่อว่าอั่นมรณกรรม แล้วก็เอาคนต่างชาติน่ะมาสวมรอยจั่งซี้น้องรัฐอันนี้เคยเห็นในข่าวเนาะว่ามันผิดกฎหมายเด้อตัวนี้ เขาเขาก็เว้าอยู่ทุกคน อันนี้ก็เคยเห็นก็ว่านอกจากจะสวมรอยจะได้เป็นสัญชาติไทยแต่เขาก็ สุดยอดเด้อทุกคนแบบตำรวจเขาไวแรงเจ้าสิสวมรอย ไวบ่ไวเขาก็ไล่เจ้าทันจับเจ้าทันซี้นะทุกคนอันนี้ก็สุดยอดอุ้ยกระรอกกระรอกทุกคนเฮ้ยไต่สายไฟบ่ย้านไฟช็อตบ่บุอันนี้ก็สุดยอดการเฮ็ดงานของตำรวจเนาะบ่ว่าจะเป็นอ่าเวียกงานต่างๆเนาะอันนี้สาวลาวยกย่องเด้อทุกคนการทำงานปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจไทยเนาะสุดยอดเด้อจับโจรก็ไวทุกคนอันคือว่าไปปล้นคำนี่ได้บ่พอสามสิบนาทีตำรวจจับได้ทันแล้วนะทุกคนเรื่องราวก็สิมีประมาณนี้ล่ะทุกคนแล้วก็ เอฟ ซี ว่าน้องรัฐก็ไปปะผัวสิเดี๋ยวพี่จะทำเรื่องให้เองว่าซั่น <laughs> ปะบ่ได้ทุกคนคนนี้ฮักแฮงเนาะฮักแฮงคนที่ถิ่มบ่ได้เนาะนอกจากเขาเขาสิถิ่มเรา <laughs> ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้ออันความรู้ความเห็นต่างๆนานาเนาะที่ เอฟ ซี คอมเมนต์บอกว่าอันนี้มันเป็นจั่งซั้นเด้ออันนี้มันเป็นจั่งซี้เด้อทุกคนก็ให้ความร่วมมือเนาะให้ความคิดเห็นความเห็นต่างๆเนาะที่น้องรัฐคนนี้บ่รู้จักเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเนาะคนไทยก็มีแต่คนใจดีมีแต่คนฮักแพงไปไสมาไสเพิ่นก็เว้าก็ถามก็เออออนำเราซี้นะเรา <laughs> เราเป็นคนแบบว่าที่บ่กล้าปากบ่กล้าเว้าเนาะก็โอ้รู้สึกภูมิใจเด้อคนไทยแบบมีความเมตตาแล้วก็ความอิหยังล่ะเขาเอิ้นความเมตตาแล้วก็ความประนีประนอมอันถนอมน้ำใจอิหยังเอื้อเอื้อเพื่อเผื่อแผ่เอื้อโอ๊ยเว้าก็บ่เป็นเนาะนี่แหละคนบ่ได้เรียนทุกคนคันน้องรัฐเว้าอิหยังผิดเฮ็ดอิหยังผิดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อตักเตือนน้องน้องๆคนนี้ได้เด้อทุกคนพร้อมสิรับฟังแล้วก็พร้อมสิปรับตัวเด้อฝนสิตกเนาะทุกคนเนาะเนาะทุกคนก็ฝากนำหลายๆเด้อผู้ใดอั่นเห็นอิหยังบ่ถูกตาบ่ถูกหูบ่ถูกตาก็ตักเตือนกันได้เนาะตักเตือนแบบอ่าประนีประนอมแหน่น้องรัฐแฮ่งเป็นคนแบบน้อยใจง่ายซี้นะประนีประนอมน้องรัฐแหน่เด้อทุกคนเด้อก็เนาะเรื่องราวมื้อนี้ก็สิมีมื้อนี้เด้อทุกคนจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้แหน่ฝากกดไลก์กดแชร์อะนอกเรื่องจักหน่อยเนาะมาขายของจักหน่อย <laughs> ผู้ใดสนใจเนาะชาอลิตารีท็อกซ์นี่ก็ติดต่อมาหาน้องรัฐได้เด้อที่ Facebook น้องรัฐสายกินแล้วก็เบอร์โทร อ่า ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง อ่า ทุกคนฝากนำแหน่เด้อเป็นกำลังใจให้สาวลาวคนนี้แหน่เด้อทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่สำคัญก็กดติดตามแหน่เด้อทุกคน ถ้าผู้ใดอยาก support น้องเนาะก็สามารถกด Super Thanks ได้เด้อทุกคนพ้อกันคลิปหน้า อี พี หน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย